Bully.
มาเริ่มกันที่อันดับที่หนึ่งครับผมเกมบูลลี่ถูกแบนในประเทศบราซิล ในเกมนี้เราจะเล่นเป็นนักเรียนคนหนึ่งนะครับผมที่ต้องการจะเป็นนักเลง ในเกมนี้ตัวละครหลักค่อนข้างจะมีนิสัยก้าวร้าวและก็เกเรอย่างมากครับผมชอบแกล้งเพื่อน อนาจารทำนิสัยก้าวร้าวกับคุณครู ซึ่งก็ไม่แปลกครับผมที่ประเทศบราซิลเลือกที่จะแบนเกมนี้ในประเทศของเขา
E A Sports M M A.
เกมนี้ถูกแบนในประเทศเดนมาร์ก ถ้าพูดถึงคำว่า เอ็ม เอ็ม เอ หรือคำว่า Mixed Martial Arts แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะคิดถึงความรุนแรง ความโหดร้าย ที่เกรงว่าเกมนี้จะส่งผลต่อเด็กครับ แต่ไม่ใช่เลยครับ เหตุผลที่เกมนี้ถูกแบนในประเทศเดนมาร์ก ก็เพราะว่าในประเทศเดนมาร์กนะครับผมมีกฎหมายที่ว่าในเรื่องของการห้ามโฆษณาเครื่องดื่มชูกำลังในสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ จึงทำให้เป็นเหตุผลที่เดนมาร์กจะต้องแบนเกมนี้ เนื่องจากขัดกับหลักกฎหมายของประเทศครับ
Homefront.
ถูกแบนในประเทศเกาหลีใต้ ถ้าพูดถึงเกมนี้แล้วนะครับ ว่าในเรื่องของการเมือง การเมือง และก็การเมืองครับ เนื้อหาของเกม Homefront ภาคนี้ จะพูดถึงการที่สหรัฐอเมริกาเปิดสงครามกับเกาหลีเหนือ โดยมีการให้ความช่วยเหลือจากเกาหลีใต้ ซึ่งเกาหลีใต้กลัวว่าประเด็นในเกมนี้จะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ทั้งสองประเทศไม่สามารถปรองดองกันอีกต่อไปได้ จึงตัดไฟตั้งแต่ต้นลมครับ สั่งห้ามขายเกม Homefront ในประเทศเกาหลีใต้สิ้นเชิง
The Cheonan and took the lives of forty-six South Korean sailors, was fired.
God of War.
ถูกแบนในประเทศซาอุดีอาระเบีย อย่างที่ทุกคนทราบกันอยู่ครับผมว่าประเทศซาอุดีอาระเบียเป็นประเทศประเทศหนึ่งที่ค่อนข้างจะเคร่งศาสนา และมีความศรัทธาในพระเจ้าอย่างสูงยิ่ง เนื่องจากเกมนี้มีคำว่าพระเจ้าหรือคำว่า God ในชื่อเกม และมีการโปรเทรูปลักษณ์ของพระเจ้าไปในทางที่เสื่อมโทรม โหดร้าย บ้ากาม และความรุนแรงต่างๆมากมาย จึงไม่แปลกครับที่ประเทศเคร่งศาสนาอย่างซาอุดีอาระเบียจะแบนเกมนี้ ถึงแม้ว่าเกมนี้จะสนุกขนาดไหนก็ตาม
Manhunt two.
ถูกแบนในประเทศอิหร่าน อิตาลี มาเลเซีย นิวซีแลนด์ และเกาหลีใต้ครับ เห็นได้จากการต้องห้ามของหลาย ๆ ประเทศ ที่จะนำเกมนี้เข้าสู่ประเทศของพวกเขา เกม Manhunt ทู นี้ เป็นเกมที่มีฉากความรุนแรงที่ค่อนข้างสมจริง มีฉากฆาตกรรม ฆ่ากันที่โหดร้าย โดยเนื้อเรื่องของเกมนี้เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ถูกล้างสมองวางโปรแกรม ให้เขาเป็นนักฆ่าอย่างเลือดเย็น
Postal two.
เกมนี้ถูกแบนในประเทศนิวซีแลนด์ ถึงแม้ว่าหลาย ๆ ประเทศยังไม่รู้จักเกมนี้นะครับ แต่เกมนี้ความโหดร้ายและความชั่วช้าระยำเลวกว่าเกมที่แล้วหลายเท่า เกมนี้เราเล่นเป็นนักฆ่าคนหนึ่งครับ ที่มีความโหดเหี้ยมใจร้ายและจุดประสงค์ของเกมแทบจะไม่มีสาระเอาซะเลย ในเกมนี้มีทั้งการเหยียดผิวชนชาติ มีการฆ่าสัตว์ ทารุณกรรมสัตว์ ฆ่าตัดคอ และที่เลวที่สุดนะครับผม เกมนี้เราสามารถทำการฉี่รดศพได้ ผมเห็นสมควรอย่างสุดซึ้งครับผม ในการแบนและต้องห้ามขายเกมนี้ในประเทศนิวซีแลนด์
Football Manager two thousand five.
ถูกแบนในประเทศจีน ผมเชื่อว่าหลายคนคงจะสงสัยนะครับผมว่าเกมฟุตบอลหรือเกมที่เราเล่นเป็นผู้จัดการฟุตบอลจะถูกแบนในประเทศจีนได้อย่างไร เกมนี้ไม่ได้อยู่ที่เนื้อหาครับผมแต่อยู่ที่เรื่องของการเมืองอีกแล้วเช่นเคยครับ เนื่องด้วยในข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น เราสามารถเลือกเออประเทศทิเบตได้ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วทิเบตไม่ได้เป็นประเทศที่ปกครองตนเอง แต่อยู่ในความปกครองของจีน ข้อผิดพลาดข้อนี้จึงทำให้ประเทศจีนโกรธแค้น และสั่งห้ามขายเกม Football Manager นี้ในประเทศจีนเป็นอันขาดและล่าสุดเกมนี้ก็ได้แก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ Tom Clancy's Ghost Recon Advanced Warfighter เกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับผมที่ไม่ได้แตกต่างไปจากเกม First Person Shooter สักเท่าไหร่ แต่ถูกแบนในรัฐรัฐหนึ่ง ซึ่งชื่อว่ารัฐชิวาวาในประเทศเม็กซิโกนะครับผมเพราะเป็นสถานที่ที่ใช้ในเกมนี้ ซึ่งทางผู้ว่ารัฐชิวาวาเห็นว่าการ portray รัฐของเขาเป็นผู้คนที่ป่าเถื่อนและทำให้สังคมโลกเข้าใจคนในชุมชนแบบผิดๆ จึงทำให้ทางรัฐชิวาวาเองตัดสินใจแบนเกมนี้ในเม็กซิโกครับผม
The Guy Game.
ถูกแบนในประเทศสหรัฐอเมริกา เกมนี้นะครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะไร้สาระและปัญญาอ่อนไปเลยก็ว่าได้ เนื้อหาของเกมไม่มีอะไรครับผมผู้ชายคนหนึ่งถือกล้องไปที่ชายหาดเล่นเกมติ๊งตองติ๊งตองเพื่อหลอกให้สาวๆถอดเสื้อผ้า หลังจากเกมนี้ถูกปล่อยออกขายไม่นาน ทางรัฐก็ได้สืบทราบว่านางแบบสาวๆเหล่านี้นะครับที่อยู่ในเกมมีอายุไม่ถึง สิบแปด และยังเป็นผู้เยาว์อยู่ จึงมีคำสั่งห้ามขายเกมนี้ในสหรัฐอเมริกาอีกต่อไป
Skin.
Stepping up to the plate now, we have a double team. Melissa and Amber.
Rape Lay.
มาถึงอันดับสุดท้ายครับผม อันดับสุดท้าย อันดับที่ระยำชั่วช้าที่สุดเกมนี้ ถ้าใครรู้ภาษาอังกฤษคำว่า rape มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าข่มขืนนั่นเองครับ โดยเกมนี้ผมเชื่อว่าน่าจะแบนมันแล้วก็กำจัดมันทิ้งไปซะ ไม่สมควรผลิตออกมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว โดยเป้าหมายของเกมนี้เราเล่นเป็นผู้ชายโรคจิตจากประเทศญี่ปุ่นครับผม แล้วทำการออกหาเหยื่อล่าเหยื่อเพื่อทำการข่มขืนบนรถไฟ ซึ่งเกมแบบนี้มันทุเรศ ผมขออนุญาตไม่โชว์ภาพหรืออะไรเกี่ยวข้องกับเกมนี้อีกต่อไป เพราะว่าผมเชื่อว่ามัน ระยำจริงๆ ได้โปรด อย่าไปหาเกมเหล่านี้มาเล่นนะครับผม